เจ้าดารารัศมีพระราชชายาในพระพุทธเจ้าหลวงผู้เปิดตำนานนำเอาประเพณีลอยกระทงยี่เป็งไปเผยแพร่ที่อาณาจักรล้านนานะครับ ประเพณีลอยกระทงที่มีเชื่อต่อนะครับกันมานานว่าเป็นประเพณีที่มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยนั้นเก่าแก่โบราณโบราณมานานมากแล้ว แต่มีหลักฐานที่จะใช้เชื่อมโยงกลับไปไม่ถึงสมัยนั้น และก็กลับเบาบางไม่น่าเชื่อถือได้ว่าประเพณีนี้มีมาเก่าก่อนอย่างที่เชื่อกันมา อย่างเช่นตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์ซึ่งเป็นหลักฐานที่ถูกอ้างอิงมากที่สุด นักประวัติศาสตร์บางส่วนที่ทำการศึกษาเรื่องนี้ต่างก็มีความเชื่อกันว่า เป็นเอกสารบันทึกที่ถูกเขียนขึ้นมาและก็เล่าต่อๆกันมาในช่วงยุคต้นรัตนโกสินทร์นี่เอง ไม่ได้เกิดตั้งแต่สมัยสุโขทัยอย่างที่เข้าใจกัน สำหรับประเพณียี่เป็งของล้านนา ที่บางตำราก็อ้างว่าเป็นประเพณีโบราณที่รับต่อมาจากยุคสุโขทัยเป็นราชธานี จึงอาจจะเชื่อถือไม่ค่อยได้นะครับ การสันนิษฐานว่าคนไทยในยุครัตนโกสินทร์นี่เอง และเป็นผู้นำประเพณีนี้ไปเผยแพร่จึงมีความเป็นไปได้มากกว่า ดังที่สารานุกรมวัฒนธรรมไทยภาคเหนือว่า เจ้าดารารัศมีนี่แหละ ที่น่าจะเป็นคนแรกที่เป็นผู้ที่นำเอาประเพณีลอยกระทง มาเผยแพร่ยังถิ่นล้านนา เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นตามประเพณีของกรุงเทพมหานคร ผู้ที่เริ่มลอยกระทงในเชียงใหม่เป็นคนแรก น่าจะเป็นพระราชชายาเจ้าดารารัศมี ในช่วงประมาณปีพุทธศักราช 2460 ถึง 2470 โดยจุดเทียนบนกาบมะพร้าว ทำเป็นรูปเรือเล็กหรือว่ารูปหงส์ แล้วก็ใช้ท่อนไม้ปอนะครับทำเป็นรูปเรือ แต่ก็ไม่เป็นที่นิยมทั่วไปเพราะว่าชาวล้านนายังนิยมการประดับประทีปโคมไฟตามบ้านเรือน และก็มักจัดตั้งธรรมหลวง หรือว่าเทศมหาชาติในวันเพ็ญเดือนยี่ตามประเพณีอยู่ หรือบ้างก็ว่าเกิดขึ้นจากพวกข้าราชการกรุงเทพที่ขึ้นไปรับราชการที่เมืองเชียงใหม่ แล้วได้มาตั้งบ้านเรือนอยู่บริเวณริมแม่น้ำปิง ในยุคของพระเจ้าอินทวิชยานนท์เป็นเจ้าผู้ครองนคร และก็น่าจะเป็นกลุ่มแรกๆที่เป็นผู้นำเอาประเพณีลอยกระทงมาเผยแพร่ ภายหลังเจ้าแก้วนวรัตน์เมื่อย้ายคุ้มนะครับไปอยู่ริมน้ำปิง คงจะเป็นผู้นำชาวเชียงใหม่ลอยกระทงร่วมกับข้าราชการสยาม และจากนั้นจึงค่อยๆเป็นที่แพร่หลายในหมู่ชาวบ้านตามลำดับนะครับ